ไม่เล่นแล้ว
จะเอามีดไล่ฟันมันนี่
ไม่เดี๋ยวมันเอาปืนยิงมึงแน่เนี่ยตอนแรก
เอ๋เนี่ย
ถือมีดรอ
กูว่าตายก่อนเลยกูว่าตาย
เอาไม่เป็นไรกูว่าจะเอามีดฟันมันอย่างเดียวไอ้เหี้ย
นี่โอ้โห
เฮ้ยมันมีด มาเด็กช่าง มันจะมาขับไม่ตายอะไรก็มาเหี้ย โอ้โห
เจอกันตรงกลางไอ้สัส
โอ้โหไอ้เหี้ยมันไล่ฟันกูเลย
เฮ้ยมันโคตรเซียนอ่ะ
เฮ้ยเขาเซียนว่ะ
โอ้มีดโคตรใหญ่
บางตอเนี่ย
มีหรือบ้องข้าวหลามนะ
อ้าว what ไอ้เหี้ยเอาปืนยิงกูเฉยเลยไอ้เวน
ตัวอะไร
ไอ้เหี้ยไอ้ไวเปอร์ไอ้สัส
โคตรเหี้ยเลยไวเปอร์ ไอ้เหี้ยมันจะตุ๋ยตูดกูไอ้สัส ไอ้เหี้ยตกใจเหี้ยก็มาฟันกูทำเหี้ยอะไรน่ะ เมื่อ
หลอนผี
ไอ้เหี้ยไอ้ก็มันวิ่งมาฟันกูไอ้สัตว์ ลุมก็ไปลุมมัน
เฮ้ยกูเราต้องตั้งตีก่อนแล้วเราลุมพร้อมกันดีกว่าไอ้
มาแล้ว
ไป
หลังเข้าก็หลังเข้าหลังเข้า
ลุมไอ้เหี้ยหลังก็หลังลุม
เออ
เออ ลุมเออลุมฟันมันลุมฟันมัน
โอ้ยมึงแย่งเก็บเลือดทำไมเนี่ยไอ้ไผ่
อ้ว
กูขอโทษก็ มัน ปืนแม่งอัปเกรดแล้วแม่งก็ปืนออกมาเป็นว่าเล่น
หูเหี้ยมันห้าตัวเลยสัส
ไวเปอร์เอาไวเปอร์ก่อน
โอ้ยเบอร์เหี้ยเด็กหลงเด็กหลงเด็กหลงไอ้สัสอุ้ยจะตาย
ได้เยี่ยไม่ได้
ไอ้ไผ่อะไรสับอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
เล่นอย่างนี้ก็ไม่เล่นอย่างนี้ก็ดีกันนะ
เนี่ย
เว้ย
ตัว
ไอ้เหี้ยไล่เรดาร์ไล่เรดาร์แม่งไอ้เหี้ยกูเดินไล่เรดาร์กันเลยสัส
เอ้ย
เดี๋ยว ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอา
ไอ้สัตว์
มันเปลี่ยนปืนเปลี่ยน
เฮ้ย
ไวเปอร์แม่งหลายรอบแล้ว
เดี๋ยวไม่เป็นไรอ่ะ
มันเป็นเหมือนจงใจเหี้ยแกล้งทำพลาดแต่จงใจเหี้ย
ไม่ก็มันหลอกมาหลายรอบมันจงใจไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ย
เยอะเยอะ
ก็เออไงก็เออ
ไอ้เหี้ยตอนแรกแม่งควักแฟนทอมไปยิงกูเลย
อุ้ยหลังแตก เอ้ย
ไอ้เนี่ยจริงๆนะ
เออ
บุ๋ยเชี่ยแล้วกู
เดี๋ยว
กูเรียก
โอ้ย
มา
โอ้หลังแตก
เมื่อกี้กูกำลังจะอันนี้เลยอะ
ไอ้เหี้ยกู ยื้อไม่ไหวเหี้ยมันย้ายที่กันไปเรื่อยเลยพวกมึงนี่ เอ้ยมันมีพุ่ง
อุ้ยพุ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมีพุ่ง มีมันสองทีเราตายไม่ใช่เหรอวะไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยไม่สองมันปกติแล้วมันก็มีเหมือนเราไอ้แหละไอ้เหี้ยแต่มันแค่พุ่งได้เฉย
อุ้ยเหี้ยไม่นะมันนำแล้ว
ไม่นะเราแพ้แน่เลย
โอ
โอ้แตก้ ไอ้เหี้ยโดนพุ่งปังใส่พุ่งใส่สองตัวเอ้ยยาสองตัวขอร้องเราอย่าตายกันเถอะ
อย่าอีกคนเดียวอย่าไปตายว่ะ
ข้าไม่
ไปลุงยิงไปแต่มัน
ปืนใช้ทำไมเหี้ย ฆ่ามันก็ฆ่ามัน เออ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มาอยู่ไหนเอ้ยปีนิกเอ้ยไม่ใช่โอเมนลุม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  ลุมลุม ไอ้ ลุมลุมกบลุมมันลุมมัน
โอ้ยโดนอย่างเดียวเลยเว้ย
โอ้ย เหี้ยอะไรดีอะ
โอ้ยเยอะเยอะใจเย็นใจเย็น
อุ้ยไอ้กูโดนลุมช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย เออได้อยู่ไอ้สัส ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
เก็บได้หนึ่ง
ว้าไอ้เหี้ยเยอะจัดไอ้สัตว์โดนลุมสอง
กับลุมกับลุมกับลุมใครไม่ได้ ได้เวลา
ไอ้ก๊อฟ
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้า กูจะหนีไปอ่ะมึงนี่ ไอ้ก๊อฟมึงนั่งแล้วไถฟันมันดีอ่ะ อุ้ยไอ้เหี้ยตกใจอ่ะ
มันลั่นมันลั่น
กดติดอะ
มันชอบเปลี่ยนปืน
เฮ้ยนั่งแล้วฟันมาทำไม
เดี๋ยวนะ แตกเลยนั่ง
โอ้ย
อ้าวมาตอนไหนวะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออ
โอ้ยอย่าปืนไอ้สัส
มันอันนั้นไงมันเปลี่ยนปืนแล้วมันก็เข้ามาเออมันเป็นอย่างนี้แหละมันจะเป็นเกียร์อย่าง
มันเปลี่ยนต่อหน้ากู
เฮ้ยเดี๋ยว
เลย
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้สัตว์มีปืนไม่ใช้ไอ้เหี้ยด่านสุ่มปืนด่านสุ่ม skill มาด้วยไอ้เหี้ยเสือกไม่ใช้กันเลย มาเล่นมีดกัน
อยู่รู้ไหม โอ้โดนลุมไปสัตว์ตายเลย
เฮ้ยเราระเบิดระเบิดกันแล้วเหี้ย
เฮ้ยช่วยกูด้วย ไอ้เหี้ยมันไล่กูอย่างเดียวเลย ไอ้เหี้ยฟินิกซ์
ระเบิดแล้ว
ไอ้เหี้ยถ้าไม่มีคนปาระเบิดตอนมีดไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
แตกหมดทุกตี
นี่
กูได้ระเบิดแล้วเนี่ย
ยังไม่ได้เลย
อุ้ยกูได้แล้ว ไอ้เหี้ย ตอกหน้า ไอ้เหี้ยฝั่งเราไม่เก่งปืนนะเว้ยแต่เก่งมีดไอ้เหี้ยดูดิ เพิ่งดูไอ้สัตว์
ไม่ด้วย
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วฟินิกซ์มันยืนนิ่งเลยสัตว์ โอ้
ไอ้เดี๋ยว
ฆ่ามัน
เฮ้ยตาท้ายเราได้เปรียบไอ้เหี้ยเล่นบีด
เออเล่นมีดเนี่ย
เรามีพุ่งเหี้ยกูบอกเลย
ไอ้ โอ้ย
โคตรโกงอะตาท้ายอะ
เออตาได้ไม่ได้พุงด้วยนะ
ไม่ใจ
โคตรเหี้ย หมา ไล่จิม
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่น่ากลัวจะหมาไล่จิม
อย่า
ว่าใหญ่แล้วมันได้อันใหญ่แล้วไอ้เหี้ยพุ่งกันมันเลยเนี่ย
โก
มึงหนีไปไหนยะลูกตี หมดจ้างไงแต่
เฮ้ย
โก
บอกแล้ว
มึงตายแน่มึงตายแน่
ไป
เอ
เอามา
เออ
เหลือไอ้คิวจอยตัวเดียวปล่อยแม่งไป
อะไรดีอะไรกัน
ปล่อยคิวจอยมันไอ้เหี้ยคิวจอยแม่ง
ไปคิวจอย
ปล่อยคิวจอย
เฮ้ยใครไม่ฟันกู
อุ้ย ใครมันลั่นฟันไว้สัตว์ อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยคิวจอยไม่ได้ไอ้เหี้ย
เออคือจอยเฮ้ยไอ้อยู่หลังเหมือนอยู่หลัง
เฮ้ยจอยปืนจอยปืนจอยปืนจอย
คนดักอ่ะ <laughs> ดักกันเที่ยอะไรอ่ะ
ไม่รู้ป่ะไอ้ยี่กูยังอยู่สติงเกอร์อยู่เลย
เฮ้ยไอ้ มันเล็งหัวมันเล็งหัวอยู่มันเล็งหัวอยู่
ไอ้ไผ่แล้วมันภาษาไม่ยิงนะเว้ย
เฮ้ยมึง ไอ้ยิงมันก่อนมันยังไม่ยิงเลย
ไอ้เหี้ย
มันไอ้สัส
เสร็จจังวะเฮ้ยคิวจอยอยู่ด้วยเนี่ย
โอเค น่าสงสารไอ้เหี้ยคิวจอยแกย่องมันไปหามันย่อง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 
เห็นแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว
ต่อแถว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 มาเร็วๆมาต่อแถวมาต่อแถวไปกลับนำนำนำ
เอ
ต่อแล้วก็มา
๊ เฮ้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยมึงอย่าขวางกูดิ
เฮ้ยมันต้องย่องเฮ้ยต้องย่องอย่าไปฮะจะวิ่งเขาย่องกันหมดเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วต่อไม่ได้
ใจเกเรไอ้เหี้ย
เกมเหี้ยอะไรวะ
มัน ต่อแถวเป็นแถวกันเลยเว้ยไอ้เหี้ย
ใจจริงเลยฮาร์ดเนี่ย เข้าใจ
ไม่
ยองโดดไอ้เหี้ยอย่างช้าแต่
ไปแล้ว อ้าวใครหลุดตัว
ไม่กูไม่รู้
ตอนแถว
ไม่รู้เล่นเหี้ยเพิ่งรู้ว่าไม่ต่อไม่ต่อ
แล้วมันจะจบยังไงไอ้เหี้ยมันจะจบไง คิดมีเคเจ จูบหน่อย จูบหน่อย
จับลงไปกับเพื่อน
เล่นอะไรกันน่ะ แมรี่มีมึงจะแต่งงานกับมันเลยเหรอ โอเค
ถือว่าเป็นพวก
ไม่ Happy Valentine's Day
เหยียดเหรอ
ใช่
อ๋อ
เฮ้ยปิดประตูดิ
มันจบลงด้วยอย่างนี้ด้วยยังไงกันได้ไงวะ มันจบลงด้วยภาพแบบนี้ได้ยังไง
ก็จะบัก ไม่ได้ไม่ติด ไอ้ย sprint เลยแล้วโคตรเร็วเกากับ sprint โชว์มาดีความเร็วไอ้
เอ้ยเอ้ยลื่นลื่นลื่น
sprint โชว์นี่ก็
เดี๋ยวเมาพังไอ้เหี้ย อ้าว
ฮะ
โยก
จบว่า
เสมอ
อ้าว
ว้าย
จีจิน
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
moment น่ารักชิบหายเลยไอ้สัตว์เกมเหี้ย